เปิดอะ
ใส่เข็มขัด เอาอะไรของอะไรนี่ผิดเหรอ
เพจใหญ่ตัวเนาะวันนี้วันศุกร์
ว่าสีไทยสตอรี่อีเมียน
คือแบบสวย
ให้แคปชั่นว่าอะไร
วันนี้จะพามาดู Honda City V Plus ใส่เข็มขัดนำวะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงใส่
เนียนเนียน ไม่คิดว่าเขาจะดูย้อนหลังเลยนะ
โอเค ไปไหนครับไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวมาแล้วคนดูมาแล้วคนดูมาแล้ว สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะสวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่หนุ่มอุบล
อันนี้นะคะเราจะมาเที่ยวที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ทำไมแอร์เย็นจังเลย
หนาวนะคะเย็นจนหนาวมากเลย
มันหมุนจังไหนล่ะ
ใช่หมุนเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะเอาขึ้น
จังไหนเนาะ โอ้ว่ามันยุคขัวโลกนะ
เครื่องเสียงดีแอร์เย็นมากค่ะคันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาเปิดนี้นะจะฟังเพลง สวัสดีคนดูที่กำลังเข้ามารับชมนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในรถ Honda City กำลังอยู่ในรถ Honda City 1.5 V Plus ปี 2014 ค่ะ
เอ้ยนะคะ
วันนี้เราจะพาทัวร์ที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มจากในรถก่อนนะคะภายในเป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีเทานะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย ตัวท็อปมากโอ๊ยกล้องมัวไม่โดนอะไรเนี่ย <laughs> ตัวนี้ท็อปมากเลยนะคะท็อปแค่ไหนมาดูที่จอก่อนนะคะ จอเป็นแบบLED ใช่ไหมสัมผัสได้นะคะนี่ สัมผัสได้นะนี่สัมผัสอ๋อมือบังนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ นี่ลดเสียงเพิ่มเสียงได้แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะคะแอร์อัตโนมัติแล้วรุ่นนี้ ออโต้ได้นี่ปรับแบบออโต้นะคะ ไม่เอาออโต้แล้วจะเอาธรรมดาได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เอามาดูที่พวงมาลัยกันดีกว่าเอ้ยหน้าจอกันนะคะหน้าจอสวยมากเลยนะคะสีฟ้าแบบ สะดุดตาสะดุดใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า options คันนี้มีอะไรนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ
พวงมาลัยฟังก์ชัน
multi function นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายสั่งผ่าน อัน พูดฟัง
ตามเสียง
เสียงผ่านพวงมาลัยอ่ะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะยังไม่เคยทำ เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
เฮ้ยทุกคนมันเชื่อมได้จริงๆ
คุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือไม่โทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่ไม่ได้เชื่อมให้ดู
อ่ะก็ลองเชื่อมโทรศัพท์เขาดู
ให้ดู เชื่อมยังไงนะคะเปิดบลูทูธ
แล้วเราจะเปิดบลูทูธกันก่อนนะคะ
นะคะ เรามาทำกันแบบเรียวๆนะคะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
มันชื่อบลูทูธว่าอะไรอะ
เปิดบลูทูธหรือยังคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเปิดบลูทูธ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เชื่อมกับมัน
เพิ่มอุปกรณ์ เปิดหรือยังเปิดแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
โอเคนะคะรอสักครู่กำลังค้นหานะคะเราจะมาเชื่อมบลูทูธให้ดูนะคะวันนี้เจอหรือยังเอ่ย อย่าทำให้ขายหน้าสิลูก <laughs>
มันต้องปิด Wi-Fi ไหมอ่ะ
ไม่พบนี่ไง iPhone
เออ
ยังไงจับคู่
ได้แล้วนะคะ
นี่ได้แล้ว
อาจจะพูดยังไงอ่ะทีนี้
เอาไหม จับได้หรือยัง
เปิด
มันให้โทรไหม ทุกคนทิ้งเบอร์โทรมาค่ะเดี๋ยวน้องฝนโทรหา <laughs> นี่นะคะนี่กำลังเชื่อมต่อแล้ว
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ไม่รู้พี่ ใช่แล้วค่ะตอนนี้อยู่ใน Honda City 1.5 V Plus นะคะตัวท็อปสุดเลยห้องโดยสารกว้างมากเลยนะคะ ห้องโดยสารก็กว้างนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูเดี๋ยวจะทำเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูนะคะ
มันคือ <laughs> มันคือติดอะไร
โอเค ไม่เชื่อมแล้วเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วเราไม่ทำอย่างอื่นกันดีกว่า
มีอะไรอีกเดี๋ยวเรามากดให้ดูนะคะซึ่งก็ยังไม่เคยกด รถเพิ่งเข้านะคะก็แบบเหลือนิดนึงนี่ไงโทรก็ได้ต้องโฮม หน้าจอก็จะมีข้อมูล radio นะคะเสียง with me FM AM CD UBS USB iPod นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ Bluetooth แล้วก็ AUX นะคะ มีทุกอย่างเลย ตอนนี้เรากำลังเปิดวิทยุนะคะเครื่องเสียงดังนะคะลองปรับเสียงที่พวงมาลัยให้หน่อย
ดูตรงนี้นะคะ
เครื่องเสียงดังนะคะเครื่องเสียงดังเสียงดังมากแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยเปิด23องศาแอร์เย็นมากเลยนะคะเสียงลงหน่อยค่ะ ห้องโดยสารกว้างนะคะคู่มือ book service ก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวขอ
เมามอย
นั่งเมาส์มอยในรถก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยออกไปดูข้างนอกกันนะคะคันนี้เป็นสีดำนะคะข้างนอกเป็นสีดำ
ใช่ค่ะ
Honda City สีดำตัว V Plus นะคะ สำหรับใครที่สนใจแจ้งราคาขายกันก่อนเลยก็ได้นะคะขายอยู่ที่
ใช่ 399,000
399,000 บาทนะคะ
นะคะ
399,000 บาทลูกค้าเครดิตดีนะคะลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีจัดได้เต็มเลยฟรีดาวค่ะ ฟรีดาวงวดอยู่ที่ 6,000 ปลายปลายเท่านั้นเองค่ะทุกคน งวดอยู่ 6,000 ปลายๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีงวด 6,000 ปลายๆคุณจะได้เป็นลูกค้าคุณจะได้เป็นเจ้าของ Honda City ตัว 1.5 V Plus คันนี้ไปเลย
กุญแจก็เป็นประมาณนี้นะคะ
กุญแจรถพร้อมปล่อยแล้วลูกค้าราคาพร้อมซื้อหรือยัง
รถพร้อมแล้วนะคะ เจ้าของพร้อมหรือยังเอ่ย
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของนะคะ ก็เข้ามารับน้องได้ที่เต็นท์ได้เลย เข้ามาทำสัญญานะคะ เอกสารครบไม่เกิน 3 วัน รู้ผลอนุมัติทันที
แถมออกได้ทุกอาชีพอีกนะคะขอแค่เป็นอาชีพที่ตรวจสอบได้นะคะ
ใช่แล้วไม่ว่า เกษตรกร <laughs> ไม่มีที่วางกล้องนะคะเดี๋ยวขออนุญาตที่วางกล้อง
ล่าสุด มานี้จะถือ ตัวนี้แหละ
สำหรับอาชีพนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพเลย
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือพนักงานบริษัท หรือ รับจ้าง ทำนาทำอะไรก็ออกได้นะคะ รับจ้างแต่ต้องมีใบรับรองเงินเดือนนะคะ หรือก็เป็นสลิปก็ได้ อาชีพค้าขายก็เอาเป็นบิลซื้อของก็ได้ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ
คู่มือรถยังอยู่ครบเลยนะคะนี่คู่มือรถยังอยู่ครบนะคะ ถึงว่าจะเป็นรถปี 14 แต่ว่าคู่มือฉันยังครบนะคะ
ใช่แล้ว
ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้เลย ขอดูเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกขออนุญาต นั่งข้างในรถก่อนนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนั่งตากแอร์ค่ะทุกคน มีอะไรก็พูดกันได้นะคะ พูดคุยกันได้หรือว่า อยากได้รถรุ่นไหนอยากดูรถรุ่นไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่า <laughs> นั่งตากแอร์เฉยๆนี่นะคะ
โปรโมชั่นของเราคืออะไรคะ ออกรถ 5 บาท
โปรโมชั่นในไลฟ์สดนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีจ่ายรับรถ 5 บาทนะคะ เครดิตดีจ่ายรับรถ 5 บาท รถที่ร้านจะผ่อนเริ่มต้นที่ 3,700 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ใครอ่ะ
แล้วก็โปรในไลฟ์สดของเรานะคะ โปรในไลฟ์สดนี้คือเป็นโปรแถมเงินกลับบ้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จองในไลฟ์สดนี้ คุณเครดิตดีคุณจ่ายรับรถ 5 บาทนะคะ แล้วก็ได้แถมเงินกลับบ้าน 10,000 บาทด้วย เฉพาะลูกค้าที่จองในไลฟ์นี้นะคะ เฉพาะในไลฟ์นี้ต้องย้ำเสมอเลยว่า
โอ้
เว้ย
ยเนาะ
จับเนี่ยไม่มีที่จับ
ได้ละ ออกรถ 5 บาทบริการถึงที่ส่งฟรีถึงที่บ้านนะคะ
โอ้ย
สั่ง ก็สิออกมาคุยกับใครอยู่
บัว พี่เมย์ ทุกคนคะ ใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ ก็สอบถามมาได้เลย
ใช่ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์ชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว ว่าทำไมตรงนี้สวยจัง
ห้องโดยสารกว้างมากนะทุกคนนี่หรูหรามากนะคะ
ใช่
เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีม นั่งสบายมากเลย ที่โดยสารก็กว้างนะคะ ก็ตามสไตล์ของ Honda ล่ะค่ะทุกคนค่ะ กว้างสบายไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ เครื่องใหญ่นะคะ เครื่อง 1.5 แรงนะคะแรง
โอ้โห ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนที่ คนไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันทำมาหากินด้วยนะคะ ช่วงนี้ลำบากนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็ต้อง ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะคะ
หรือใครที่ยังไม่สนใจรถนะคะ หรือว่าใครที่อยากมีรายได้เสริมก็ สามารถแนะนำคนเข้ามาได้นะคะ สามารถแนะนำลูกค้าที่สนใจรถเข้ามาที่เต็นท์ NUMUBON CARCENTER ได้ค่ะ หรือว่าบอกว่าเป็นลูกค้าที่ดูจากไลฟ์สดนี้ แนะนำมาอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็จะมี ค่าขนมให้ 5,000 บาท สวยค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเราดูทุลักทุเลมากเลยนะคะ
ที่ตั้งกล้องไม่มีนะคะ
มันก็ไม่เข้ากล้อง
ฮัลโหลทุกคนค่ะ ทำอาชีพกันอะไรกันอยู่คะทุกคน
เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้กำลัง หาข้อมูลรถอยู่นะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลรถเพื่อแจ้งรายละเอียดก่อนนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รถมาจอดปุ๊บก็หยิบกล้องมาไลฟ์เลย วันนี้รู้สึกว่า ว่างมาก เมื่อวานอัดคลิปก็ยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> ว่าจะตัดคลิป Honda Jazz ลงให้ทุกคนดูแต่ว่า ยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> ใครอยากดูรีวิว Honda Jazz กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ใครอยากดูรีวิว Honda Jazz กด1มาเลยค่ะ กด1มาเลย มีใครอยากดูไหมคะ รีวิว Honda Jazz นะคะ เป็นตัว 1.5 S นะคะ เป็นตัว S
อันนี้ไฟฉุกเฉินป่ะ อ่ะมันดังแล้วเหรอ เออหัวน้ำลายน่ะ
ไม่ใช้กันเบิด
อยู่ในห้องจ้ะพี่เมย์อยู่
บ่
แต่แอร์เย็นมากจริงๆนะเย็นจนหนาวอ่ะ
แอร์ฉ่ำนะคะ แอร์ฉ่ำรถปี 14 คือ Honda ไม่ต้องห่วงเลย คือคู่มือรถก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่คู่มือเอก่สารอะไรก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลย
ใช เย็นจนหนาว
แมนเย็นจนหนาวนะคะ
พวงมาลัยก็เป็น พวงมาลัยที่ติดฟังก์ชันนะคะ แบบโอ้สะดวกสบายสบายมากเลย
สวัสดีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดอะไรก็ได้นะคะที่อยากกดเข้ามาแล้วแสดงตัวหน่อยนะคะคุณลูกค้าชื่ออะไรกันบ้างคะทุกคนคะ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยรายงานตัวกันหน่อยนะคะชื่อน้องแก้วนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องฝนนะคะ
รถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
คาเซนเตอร์ค่ะ
สำหรับใครที่อยากเป็นนายหน้านะคะก็สามารถทักเข้ามาใน inbox นะคะก็แจ้งได้เลยว่าอยากเป็นนายหน้าของน้องแก้วอยากเป็นนายหน้าของน้องฝนนะคะแจ้งความประสงค์มาได้เลย
หรือใครที่อยากเช็คเครดิตนะคะ สามารถเข้ามาเช็คเครดิตที่ร้านได้นะคะ เช็คเครดิตฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวมาก็สามารถเช็คเครดิตได้แล้วนะคะ ว่าเราสามารถออกรถได้หรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว เราว่าเราอยู่ในรถไม่รุ่งเราออกไปข้างนอกดีกว่าเพราะว่า
ใช่
รู้สึกว่า
เราอยู่ข้างในจะเป็นขั้วโลกเหนือแล้วนะคะ
อยู่ข้างในไม่รุ่งเลย เย็นนะคะเย็นอ่ะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าคาดเบลต์
<laughs> ก็พาเที่ยวก็พาเต้น เที่ยวเต้น
เขาเรียกว่าการสร้างกระแสนะคะไม่ได้ไปไหนแต่คาดเบลต์
เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวพาออกมาดูภายนอกละกันนะคะ ว่าภายนอกรถคันนี้จะเป็นยังไงโอ้โหอึ๊บ สวยนะคะไอ้เจ้าฉลามน้อย <laughs> ฉลามน้อยของน้องตั้งกล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาตตั้งกล้อง ทุกคนอยากให้เรายืนใช่ไหม ชอบที่เรายืนใช่ไหมเวลาเรานั่งไม่มีใครคุยกับเราเลย สำหรับใครที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 063-417-5190 นะคะแล้วก็เบอร์ไหนคะ
แล้วก็เบอร์ 063-509-7899 นะคะ น้องฝนนะคะ
น้องฝนกับน้องแก้วนะคะหรือว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามาดูรถก็มาได้ที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะคะอยู่ ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หนองบัวถนนชยางกูลนะคะ มาไม่ถูกก็ทักแชทเข้ามาเลยบอกว่าติดต่อน้องแก้วกับน้อง
ฝน
ฝนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยไฟอยู่ไหน
ไฟอยู่นี่ ไฟอยู่นี่
ขออนุญาตหาไฟสักครู่นะคะ
หาแสงนะคะ
ยังไม่ลงตัวนะคะ โอ๊ยทำไมอ้วนแบบนี้ รับไม่ได้ <laughs> ช่างมันนะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็แต่ขายตามสภาพนะคะเซลล์นี่ค่ะขายรถตามสภาพ โอ๊ย เข้ามานะคะถนนชยางกูลตรงข้ามกับปั๊มปตท.หนองบัวมาไม่ถูกก็ทักเข้ามาในแชทก็บอกว่าถามหาน้อง
น้องฝนนะ
ฝนกับน้องแก้วนะคะเดี๋ยวเราบริการเต็มที่เลย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว ฮัลโหลทุกคนพิมพ์หน่อย
แล้วแกสิวะ <laughs> พูดคุยกันได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังอยากพูดคุยกับเราก็ติดต่อมาที่ LINE ID
063-509-7899 นะคะ
แล้วก็ ID 0634175190 นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะรับปรึกษาทุกเรื่องนะคะเรื่องการออกรถยกเว้นเรื่องไม่มีเงินดาวอันนี้ไม่รับปรึกษานะคะ
อันนี้ก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
อันนี้มาออกรถที่ร้านเรานะคะเครดิตดีคุณจ่ายรับรถแค่5 บาทเท่านั้นเองนะคะจ่ายรับรถ5บาทผ่อนเริ่มต้นที่
5 บาท
3,700 บาทตลอดสัญญาค่ะ
โอ้โห 3,700 บาท ราคาถูกอย่างกับผ่อนมอเตอร์ไซค์ทุกคน
รถบ้าอะไรผ่อนเท่า iPhone 13 นะคะใครไม่เชื่อก็ต้องเข้ามาดูที่ร้านแล้ว
ใช่
ใครไม่เชื่อนะคะว่ารถที่ผ่อนเท่า iPhone 13 มีอยู่จริงเข้ามาพิสูจน์ได้ที่ NUMUBON CARCENTER ค่ะรถสวยรถถูกรถดีต้องที่ NUMUBON CARCENTER ออกรถที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะอะไรดีเราก็ว่าดีถ้าไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีนะคะขายแบบตรงไปตรงมานะคะ
ใช่รถไม่ดีเราไม่ขาย
เมื่อยอยู่เด้อ <laughs> ทุกคนพูดคุยกันหน่อยนะคะอยากให้เราพูดเรื่องอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะประเด็นฮอตวันนี้มีอะไรบ้างก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เอาทำไมคนไม่พูดเลยใจร้ายจังเลยนะคะ น้องไม่น่ารักหรือเปล่าน้องฝนออกกล้องหน่อยสิคะ ทำไมมัน
เอ้าทำไมเสียงนี้นี่มันเยอะกว่า
นะคะไม่ต้องเห็นรถละกัน <laughs> เห็นรถหน่อย ตอนนี้ก็ได้ ออกกำลังกายอะทุกคนทำแล้วเราต้องออกกำลังกาย
ทุกคนมีข่าวดีมาแจ้งนะคะเต็นท์ของเราปกติจะปิดทำการวันอาทิตย์นะคะวันนี้เรากลับมาเปิดทำการทุกวันนะคะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะคะร้านเราเปิดทำการทุกวันแล้ววันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะไม่มีวันหยุดราชการค่ะ เปิดตั้งแต่
ใช่แหละ
9 โมงเช้าถึง 18:30 น.นะคะหรือว่าลูกค้าที่ไม่สะดวกช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาพูดคุยได้เรามีบริการเซ็นสัญญาเช็คเครดิตนำรถไปให้ลูกค้าดูถึงที่ค่ะ ทุกอย่างฟรีนะคะค่าบริการทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทำสัญญาผ่านอนุมัติรับรถลูกค้าจ่ายเงินรับรถแค่5
ใช่
บาทเราไม่มีค่าส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมค่ะ
ใช่ ค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถ 5 บาทนะคะ แถมเงินกลับบ้าน 10,000 บาท หรือจะเลือกขับฟรี 90 วันนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ประกาศข่าวดีสำหรับแคมเปญของธนาคารหมดสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แคมเปญใหม่ของธนาคาร ทหารไทยธนชาตแล้วก็เกียรตินาคินภัทรนะคะ ออกรถวันนี้ขับฟรี
90 วัน
90 วันค่ะ ขับฟรี 90 วันคือจ่ายงวดอีกทีเดือนมิถุนายนเฮ้ย
เดือนมกรา
มกราคมปี 2565 ค่ะ
โอ้โหได้รถขับฟรี
ออกรถ 5 บาทขับรถโกโก้ 3 เดือนฟรีค่ะ ขับรถฟรี 3 เดือนนะคะ จ่ายงวดอีกทีปีหน้า
โอ้โห
แคมเปญใหม่นะคะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ใครสนใจรีบจองเข้ามาเลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็สำหรับใครที่จะจองในไลฟ์สดนี้นะคะ รับเงินกลับบ้านไปอีก 10,000 บาทค่ะ ใครที่จะจองในไลฟ์สดนี้ รับเงินกลับบ้านไปอีกเลย 10,000 บาท
โอ้โห
โอ้ยออกรถ 5 บาท 5 บาทแลกเงิน
อะไรจะคุ้มขนาดนี้
10,000 แล้วก็ขับฟรีอีก 90 วัน
เฮ้ย
นี่อย่างหวะ <laughs> นี่นะคะสำหรับซิตี้คันนี้นะคะ รถปี 2014 นะคะ เป็นตัว 1.5 V Plus 1.5 V Plus นะคะ เป็นเครื่อง 1,500 ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ปลายปลายเท่านั้นเองนะคะ
อันนี้เยอะไป
ผ่อน 6,000 ปลายปลายเท่านั้นเองนะคะทุกคน ใครสนใจจองด่วนเลย บอกเลยว่าช้าอดหมดนะจ๊ะ โปรโมชั่นแบบนี้รถดีๆแบบนี้ไม่ได้จอดนานนะคะ รถที่ร้านเรามาไวไปไวนะคะ จอดแป๊บเดียวก็ไปแล้ว อย่างเช่นวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ 3 คันนะคะ เป็นเจ้าเซียส2คันนะคะ สีเทากับสีขาวแล้วก็น้องยาริสนะคะ บอกเลยว่าติดจองไปแล้ว 2 คันค่ะ รถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อเช้า 3 คัน ตอนนี้จองไปแล้ว 2 คัน เหลือยาริสว่างอยู่คันเดียว อะไรจะโหดร้ายขนาดนี้คะเต็นท์นี้คือรถเพิ่งลงลูกค้าจองไว้แล้ว บอกเลยว่ารถเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อเช้าลูกค้าบอกจองคันนี้แหละถูกใจมากนะคะ
จอดได้ไม่นานนะ
รถที่ร้านเราจอดไม่นานใครสนใจใครชอบคันไหนอยู่อย่าลังเล บอกเลยว่าอย่าลังเลนะคะ รถมาไวไปไวเพราะว่า ไม่ใช่แค่คุณสนใจคนอื่นสนใจด้วยนะคะ รถที่ร้านเราสวยมาก แล้วก็ราคาผ่อนสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ จ่ายรับรถแค่ 5 บาทเท่านั้นเอง
ไปข้างหน้าไหม เอาข้างหน้า
ทุกคนค่ะอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะให้ดูรถที่ลงมาลงยานเมื่อเช้านี้นะคะเซียสสีขาวใครที่กดติดตามเพจน่าจะเห็นรูปรถแล้วนะคะ เซียสสีขาวคันนี้ลงยานมาเมื่อเช้า ช่วงบ่ายมาลูกค้าโอนจองมาแล้ว ลงยานเมื่อเช้าบ่ายมาลูกค้าบอกขอโอนจองคันนี้นะจ๊ะน้องจ๋านะคะ แล้วก็เซียเทาอีกคันนึงลูกค้าก็จองมาไว้แล้วนะคะ เป็นรถที่ pre-order เข้ามานะคะ ติดจองหมดแล้วเหลือยาริสนะคะ ตอนนี้รถที่ลงมาเมื่อเช้าเหลือยาริสนะคะ ยาริสเป็นรถ ตัว J ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตัว J ปี 2015 นะคะ ราคาขาย 359,000 เครดิตดีออกรถ 5 บาท คันนั้นจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ลูกค้าเครดิตดีคันนั้นผ่อนอยู่ 6,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ ยาริสใครสนใจก็โอนจองโอนจองนะคะ ถ้าจองทันไลฟ์นี้ จองทันไลฟ์นี้รับเงินกลับบ้านไปเลย 10,000 บาทนะคะ แล้วก็คุณจะได้โปรขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ
90 วัน
บอกเลยว่าโอ้โห เอามองไปเห็นอะไรบางอย่างสีแดงๆค่ะ มองไปเห็นอะไรบางอย่างสีแดงๆค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล นิสสันอเมล่าค่ะ นิสสันอเมล่าคันนี้รถปี 2020 คันนี้รถปี 2020 นะคะ บอกเลยว่า สวยหรูดูแพงนะคะ เฉพาะชุดแต่งนะคะ ก็ปาไปแล้ว 50,000 บาท แค่ชุดแต่งก็ 50,000 บาทแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ป้ายแดงขาย 639,000 แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายที่ 529,000 บาทนะคะ หายไปแสนกว่าบาทเลย แล้วก็แถมชุดแต่งให้อีกรอบคันนะคะ แค่ชุดแต่งก็ 50,000 กว่าบาทแล้ว โอ้โห ยังสีงามขนาดนี้นะคะ นี่คันนี้ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะคะ เครดิตดีคุณจ่าย 5 บาทผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใช่ไหม ผ่อน 9,000 นะคะ ภายในหรูหรูมากเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงอยู่แสนกว่าบาทค่ะทุกคน แล้วก็แถมชุดแต่งให้อีกนะคะ อึ๊บ กว้างเห็นไหม เห็นเราไหม ไม่เห็นใช่ไหม นี่สวยมากเลยนะคะ ใครสนใจก็จองมาได้นะคะ จองวันนี้รับเงินกลับบ้านไปอีก 10,000 บาทจ้า จองไลฟ์นี้พูดผิด อ่ะ พูดนะ
<laughs> มันมีอย่างสิพูด
เอาไปต่อ
<coughs> ดีค่ะ สำหรับคันต่อไปนะคะ เป็น Mazda 2 นะคะ ปี 2020 นะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ เป็น Mazda 2 ปี 2020 ทุกคนค่ะ เครดิตดีจ่ายรับรถ 5 บาทผ่อนเพียง 8,000 ต้นๆนะคะ คันนี้เป็น Mazda 2 นะคะ ปี 2020 เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในเขาล็อกค่ะทุกคน <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เป็นสีเทานะคะ ยัง move on จากคันนี้ไม่ได้ ทุกคนนี่คือจุดขายเลยนะ ล้อแม็กคือสวยมาก สเกิร์ตรอบคันนะคะ นี่ทุกคนใครตามหา รถที่ผ่อนประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นมิตซูมิลาเอ้ยมิตซูแอคชาร์ดนะคะ ปี 2013 ไหม
ปี 2014
ใช่ปะ จะเป็น 2014 นะคะ ราคาผ่อนอยู่แค่ 3,800 บาท อันนี้เลย ต่อไปนะคะเป็นน้อง Ford Fiesta ของเรานะคะ ปี 2012 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆนะคะ รถสวยมากค่ะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ เรามายืนเว้ากันดีกว่า อ่ะเกี่ยว
คนไปใส่หมด สำหรับใครนะคะที่อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ
Pre-order เข้ามาได้เลยจ้า
แล้วก็ร้านเราที่ส่วนมากจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถเก๋งมีแทบจะทุกรุ่นเลย แค่ลูกค้าแจ้งว่าอยากได้รุ่นไหนนะคะ หรือว่าท่านไหนที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็นัดเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่บ้านได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
รถไหม
อยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงเราทำเรื่องฝากเซ็นให้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องวันรับรถว่าคุณจะเข้ามารับที่ร้านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเข้ามารับที่ร้านนะคะ ทางร้านมีบริการ
การส่งฟร
ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ
ี
จ่ายรับรถ 5 บาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาพูดเรื่องของแจกของแถมกันบ้างนะคะ ของแถมเราตอนนี้นะคะ จะเป็นติดกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ แล้วก็ มีเติมน้ำมันให้เต็มถังฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการจัดไฟแนนซ์นะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะเป็น ฟรีจัดส่งถึงหน้าบ้าน ทุกอย่างเราบริการให้ฟรีแล้วคุณจ่ายแค่ 5 บาทเท่านั้นเองนะคะ เงื่อนไขเดียวคือคุณแค่ขอแค่เครดิตดี แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อาชีพหนึ่งที่ออกรถได้ฟรีดาวน์ก็คือพนักงานบริษัทรับเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ บางรุ่นในร้านคุณได้ฟรีดาวน์นะคะสำหรับท่านไหนที่รู้ตัวว่าเป็นพนักงานบริษัทรับเงินโอนเข้าบัญชีก็ทักมาได้เลย เดี๋ยวเราหารุ่นฟรีดาวน์ให้ได้ค่ะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากเลย โดยเฉพาะเกษตรกรนี่ยิ่งชอบเลยนะคะ เกษตรกรใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็สมุดเล่มเขียวเอกสารแค่นี้ในการ ออกรถนะคะ ใครจะเชื่อว่าแค่นี้ก็ออกรถได้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ แต่ว่าออกมาแล้วนะคะ มาออกที่ร้านไม่มีโฉนดเอกสารที่ดินทำกินนะคะ เอกสารที่ดินเป็นที่จับจองเป็นที่ที่ เป็นแค่ที่จับจองนะคะ ก็ออกได้ ไม่ใช้เงินดาวน์นะคะ ขอแค่คุณเป็นลูกค้าธกสนะคะ เป็นลูกค้าชั้นดี AAA บวกแค่นั้น <laughs> ขอเยอะไปไหม แค่เครดิตดีนะคะ คุณจ่ายรับรถ 5 บาทเท่านั้นเอง อยากดูรุ่นไหนอีกหรือว่า ใครที่รับชมย้อนหลังนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เพราะว่าถึงว่าเราจะไลฟ์สดจบแล้ว แต่ว่าเราก็กลับมาอ่านคอมเมนต์นะคะ ก็ต้อง ฝากลูกค้าคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากดูรถรุ่นไหน อยากได้รถรุ่นไหน อยากให้เราหารถรุ่นไหนมาขายก็แจ้งได้เลยนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครที่ผ่านไปผ่านมาหน้าร้านนะคะ NUMUBON CARCENTER ก็แวะมาดื่มน้ำแวะมาทักทายกันได้นะคะ แวะมาหาน้องแก้วน้องฝนกันได้นะคะ แต่ว่าอย่ามาเหมือนลูกค้าหนูบางคนนะไผซื้อแก้วไผซื้อแก้วมาแบบเหมือนคนมาทวงหนี้อย่ามาแบบนั้นนะคะทุกคนแบบนี้ก็กลัวเหมือนกันนะ ก็เข้ามาพูดคุยทักทายหรือว่าจะซื้อขนมมาฝากก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครมาอยู่แล้วย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ใครที่มารับชมย้อนหลังก็แจ้งด้วยนะว่าพี่มาย้อนหลังนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว
ขอตัวลาไปแล้ว
ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิป Honda Jazz กันแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันไหน <laughs> แล้วต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมจนจบด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ รักทุกคนนะคะ